กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนเขียนโค้ดนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เขียนโค้ดมาค่อนข้างนานมากมากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันแรกไปที่ Scratch ของเรานะครับ ก็ search ไปเลย Scratch นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาจีนอยู่ แล้วก็ search เลยครับ Scratch นี่ครับ คลิกมาที่ของผมครับ คลิกมาที่ Image Project Share เดี๋ยวผมขอเนี่ย sign in แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยมาในอย่างนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเสียงผมไม่ค่อยเดียวขอโทษด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไอจำๆเล็กน้อย ก็คือกดไปที่สร้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำก็คือเป็นแบบคนมาเดินบน beach อะไรอย่างนี้ อันดับแรกทุกคนลบไปแล้วนะครับ ไปที่ตรงนี้ฉากหลังก็เพื่อเลยครับ แต่แนะนำนะครับให้เป็นอันนี้นะครับ Jurassic คลิกเลยครับ พอทีนี้มาแล้วเนี่ยกดไปที่ตัวนี้แล้วก็บวกเลยครับ ทีนี้มันจะเป็นสัตว์นะครับ ให้แนะนำนะครับ ตัวดีๆที่สุดคือเป็ดเนื่องจากว่าตัวค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปคือการใส่เสียงเพลง โดยทีนี้กดมาที่เสียงเพลงเลยนะครับ กดลบเสียงเพลงเลยครับ กดไปที่ search เพลงเลยครับ ทีนี้ไปที่ loop ครับ แล้วก็เลือกมา ไม่ใช่ผมเลือกไปแล้ว ถ้างั้นก็ฟังดูดิ มันน่าจะไม่มี เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องใส่เสียงโค้ด โอเค นี่ผมไม่ได้ใช้นานจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยครับ โอ้ my god สิ ก็คือแล้วเดี๋ยวเราเริ่มใส่พิกัดก่อน เริ่มจากใส่อันนี้ แล้วอันนี้เปลี่ยนเป็น 181 ใช่ปะเออใช่ถูกเฉย แล้วก็มาที่เหมือนอันแรกเลยครับ เหมือนอันแรกเลยครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็วนซ้ำตลอดใช่ไหม ทีนี้มาที่ชุดต่อไปก่อนนะ ก็ทำอย่างนี้เลย อีกอันนึงก็คือมาเมื่อคลิกเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราก็จะมาในโหมดเพลงก็จะเล่นเสียงเพลงอันนี้จนจบใช่ไหม แล้วก็มาใส่ครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราขาดไปคือของหมุน เพราะที่นี่ของหมุนแนะนำดีที่สุดคือ bat ก็คือไอ้เจ้าวันนี้แหละนะครับ ก็คือมาที่ เหตุการณ์ก่อนขอ pause อันนี้ก่อนเสียงมันตีกันนะครับ ใส่ลงไปเลยครับเนี่ยใส่บ้าง พอเราใส่แล้วเนี่ยเรามาที่เคลื่อนไหวแล้วก็หมุนทางนี้นะครับ ที่วนซ้ำตลอดเหมือนเดิม โอเค เราได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมครับ ให้เรานะครับ เราเหลือแต่ของเปลี่ยนสี ของเปลี่ยนสีทำได้อย่างเดียวก็คืออะไร ก็คือลูกโป่งครับ search เลยนะบอลลูนเนี่ยมีบอลลูนมาให้อย่างเช่นผมวางหนึ่งลูกไว้ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับ ผมเริ่มจำไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ ถ้าจำไม่ได้แล้วผมจะทำยังไงเนี่ยให้คุณผู้ชมดู ไหนครับ เอาเป็นว่าลูกโป่งก็ไม่ต้องก็แล้วกันนะคะ ก็ทำหมุนหมุนประมาณนี้แหละนะคะ ก็ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ ขอนิดนึงนะครับ ขอพูดนิดนึง คืออาจจะ EP นี้อาจจะสั้นไปนิดนึงก็การตัดต่อนะอ่ะก็การตัดต่อทำหมุน อะไรประมาณนี้ก็คือทำหมุนนะครับ เรื่องหมุนก็หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องหมุนถ้าเขารู้ไปแล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมย้ำนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทุกคนรับชมจนคลิปเราถึง 124 วิวแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย